สวัสดีครับผมสวัสดีครับ นี่นะครับมหาคูโบต้าพาจ๊วดพอกันที่บ้านน้ำอ้อมนะครับ สิเปลี่ยนเป็นรุ่นห้าสิบบ่ครับ
แม่น
คันเก่ามันห่อนเราว่าเราจะได้ตู้แอร์นะครับ สวัสดีครับนั่งห้องแอร์ธรรมศาสตร์มาดนแล้วเราว่าอยากนั่งห้องแอร์ทำงานแล้ววันเทื่อนี้ นะครับสามหกศูนย์แปด เอ พี นะครับ เป็นรถสามสิบหกตัวสุดท้ายนะครับสภาพสวยงามนะครับ เครื่องกระดังนิ่มดังมวลนะครับดังแน่น สภาพโดยรวมนะครับสวยงามนะครับ บ่มีหมองเยื่องหมองไหล
บ่บ่ พูดพูดพูด แม่ลงมา
สภาพเดิมๆนะครับ
ตกปันกับบ่ได้สู้น
บ่สู้
บ่ได้สู้นมันบ่ได้เฮ็ดได้หยังเลย
เพราะว่าส่วนมากนะครับใส่ เฉพาะของส่วนโตนะครับ บ่ได้ไป
รับจ้าง
รับจ้างนะครับ ว่าแต่เฮ็ดนาเพิ่นก็ร้อยกว่าไร่ล่ะนะครับผม อ่าบ่ได้มีเวลา หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบสองชั่วโมงนะครับ เข็มไม้บ่ตายนะครับ นี่แหละครับแต่ผู้ใส่มือเดียวผู้ครับทนุถนอมนะครับ จักปีแล้วพอ
สิบ
รถสิบปีนะครับ รถนี่คันนี้สิบปีแล้วนะครับก็ยังไม่เอี่ยมอ่อง
เห็นบ่สิบปีเลยบ่
ไม่เอี่ยมอ่องอยู่คือเก่านะครับ อุปกรณ์สามชิ้นนะครับผ่านใบมีดลอตเตอรี่ครบชุดนะครับวันนี้ จะไปเปลี่ยน แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับตู้แอร์มาใส่ นั่งห้องแอร์ทำงานสบายละบันเทื่อนี้ผู้ใดสิคิดว่ามื้อนึงนะครับ พี่น้องเกษตรกรบ้านเฮาสิได้นั่งห้องแอร์เฮ็ดงานนะครับ เปลี่ยนไปตามยุคตามสมัยนะครับมื้อนี้ ว่าราคาไว้เท่าใดเนาะพ่อ ว่าราคาไว้เท่าใด
เพิ่นตีให้สามสิบพู้นแล้ว
ตีให้สามสิบสิเอาเท่าใด
ฮะ
สิเอาเท่าใดบันเทื่อนี่
บ่เอากันเพิ่นว่าเท่าไหร่ก็เอาเท่านั้นล่ะแต่ว่าบ่ได้ว่า
โอ้ โอ้ครับครับคือบอกง่ายๆนะครับเออ ได้เท่าใดให้ให้หลายแห่งดีแล้วว่า เดี๋ยวกำลัง คุยราคาครับครับ
หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยบาท
คุยกันฮอดบ้านนะครับ
ตัวธรรมดา
เออ แล้วก็เว้าเรื่องหมู่เราแบบว่าสมมุติว่าหมู่เราเอาตู้แอร์นี่หมู่เราสิใช้งวดเดือนละเท่าใดโอ้ปีละเท่าใด
มาเออเดี๋ยว
แต่เงินดาวซ้ำใด
เงินดาวน์เอาตัวต่ำเลย
เอาตัวต่ำเลย
แมนโอเคเดี๋ยว
แม่นครับ
นี่
ตอนนี้เซลล์มันกำลัง
ถ้าดาวสามแสนห้าตกปีละหนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันสี่ร้อยสิบหกบาท
แจ้งรายละเอียดเรื่องค่างวดนะครับ
แล้วก็ถ้าเป็นตัวธรรมดาแปดแสนหนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยบาทดาวสามแสนห้าส่งห้าปีปีละหนึ่ง
อ่า ระหว่างตัว ตู้แอร์นะครับค่างวดปีละแสนสี่นะครับกับ
หนึ่งแสนสี่หมื่นหนึ่งพันแปดร้อย สิบหกบาท
ตัวธรรมดาปีละแสนเอ็ดนะครับ
คือให้เบิ่งสองโตและโทรคุยเบิ่งว่าเจ้าสิเอาโต
อ่าระยะเวลาการผ่อนก็ห้าปีนะครับ
โตธรรมดาหรือโตตู้แอร์บัดนี้เขาสิโทรมาตอนไหนตอนแลงๆบ่ เดี๋ยวมื้ออื่นเขาสิโทรถามว่าสิเอาโตแอร์หรือว่าโตโตธรรมดา
นะครับ
เจ้า
สำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับอย่าลืม สนใจนะครับอยากได้ผลิตภัณฑ์คูโบต้านะครับคิดถึงคูโบต้าเราเจริญนะครับ
อย่าลืม หาเล่มคู่มือไว้
อ่า หรือติดต่อมาทาง
เออคู่มือมันอยู่
เออ
เพจหรือจะโทรเข้ามาหรือจะเข้ามาศูนย์ก็ได้นะครับมากินกาแฟ
หาเล่มเลย
บ่มีผู้ใดเอาไปใส่
ร้อนๆนะครับน้ำเย็นๆบ่ซื้อบ่เป็นหยังนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ปิดการขายนะครับเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
ไปโอเคบูดได้บักอย่างสูงเลยราคา จบที่สามแสนห้าตบมือให้แน่
สามแสนห้านะครับ
เอ
ว่ามื้อนั้นขอว่าขอยให้สามแสนสอง
อ